ผ่านบอกเรียบร้อยไหมเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยเสียงยังสั่นอยู่เลยบอกใช้ไม่ได้ เสียงยังสั่นอยู่ต้องไปกดซ้ำดอกที่สองอีก นะครับก็ไปกดซ้ำดอกสองมาวันเดียวกันนะ อย่างนี้ถือว่าสอบผ่านก็รับเป็นขุนดงน่าจะเป็นขุนดงสิบสองนะ ไอ้เปียกนะไอ้หมวดเอเนี่ย นะครับ คือจะรับเข้าขุนดงถ้าสอบไม่ผ่านนี่เป็นขุนดงไม่ได้มาใช้ให้เสียชื่อ ไอ้ห่าหน่อมแนมหน่อมแนมอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ใช่มาด้วย ยศ ต้องมาด้วยแฮนดี้แคป ต้องผ่าน สมรภูมิร่วมเป็นร่วมตายกันมาถึงจะมาใช้คำว่าขุนดงได้นะครับนะฮะส่วนขุนดง เอฟ ซี นี่ก็ แล้ว ถือว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายผมนะครับมา ไอ้ขุนดงเนี่ยไม่ใช่ว่าผมตั้งเองโกโก้นะ มันจะติดคุกนะครับเนี่ย ท่านพันตำรวจโทชูศักดิ์โภจนพันธ์